ผมเพิ่งดู Trigger คนดุปืนเดือดของ Netflix จบว่ะ โอ้โห เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างมันอยู่พอสมควรนะครับ เป็นซีรีส์ไม่กี่เรื่องนะครับที่เกาหลีใต้เนี่ยมีปืนให้ใช้ เพราะปกติแล้วเราดูซีรีส์เกาหลีใต้ใช่ไหม มันจะไม่ค่อยใช้ปืนกันไม่ว่าจะเป็นหนังแอคชั่นก็ตาม อย่างเช่นมาเฟียอย่างเงี้ยยังใช้มีดใช้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพราะว่าเกาหลีใต้เนี่ยมีกฎหมายร้ายแรงมากๆ ว่าห้ามมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองนะครับ เป็นกฎหมายร้ายแรง เราก็เลยไม่ค่อยเห็นอย่างเกาหลีใต้เนี่ยใช้ปืน แต่เรื่องนี้จะเป็นยังไงเมื่อคนได้ปืนนั่นแหละครับ มันเลยบันเทิงนะครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุดในหนังเรื่องนี้นะครับ ก็คือตัวร้ายของเรื่องนะครับ มันก็คือมุนแบ็กครับ หรือว่าบลูบราวนี่แหละครับ คือเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์มากๆนะครับทำมาดแบบกวนส้นตีนนะ ฉลาดแบบจิตๆอ่ะ ตอนแรกก็คิดนะว่าไอ้มุนแบ็กตัวดีเปล่าวะ แต่ก็คิดนะ มันน่าจะเป็นตัวร้ายที่เกี่ยวกับปืนแน่เลย เล่นไปเล่นมามันก็ออกแนว comedy ตลกๆนะ ไม่น่าจะเป็นตัวร้าย แต่พลิกมาเป็นตัวร้ายนี่โอ้โห แล้วมันก็ เหมือนเมายาตลอดเวลาแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันหล่ออ่ะโคตรเท่เลย แต่แม่งบทสรุปสุดท้ายนี่ไอ้เหี้ยแบบโคตรปวดหัวเลยมึงนี่ กำลังแบบแจกปืนแล้วแบบกำลังจะสวปออกจากหมอกไปเนียนๆ แต่ที่ไหนได้แม่งโดนยิงไอ้เหี้ยโอ้โห มันเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วด้วย กูก็คิดว่าอุดมการณ์มันแรงกล้า ถ้ามีซีซั่นสองมันน่าจะเป็นตัวหลักอยู่อะไรอย่างเงี้ย ที่ไหนได้ อ๋อ มันเป็นมะเร็งจริงว่ะ มันไม่ได้หลอกพระเอกอ่ะถ้าใครอยากฟังรีวิวเต็มๆต่อไปที่ YouTube ช่องอคติหนังได้นะ ผมทำรีวิวเต็มเอาไว้ละ เข้าไปคุยกันได้ ใครรู้สึกยังไงให้กี่คะแนนอะไรอย่างเงี้ย มาเม้ามอยกันหน่อยครับผม ฝากหน่อยนะ โอ้แต่มันดี ดูช้าเลยผม ดูแล้วก็อยากให้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ มีกฎหมายแรงๆ ไม่ให้คนพกอาวุธปืนอ่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ปืนประเทศไทยนี่คือหาง่ายมากเลย โอ้พกกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วก็ยิงฆ่ากันตายออกข่าวทุกวันเลย ถ้าเป็นแบบเกาหลีใต้ก็คงจะดีนะทำไมเขาไม่ทำเนาะ แต่แดนก่อนจะไปเนี่ยฝากด้วยนะครับ ใครหาทิชชู่คุณภาพดีราคาถูกนะครับ ผมแนะนำยี่ห้อนี้ครับเชียร์ฟูครับผม สั่งกับผมได้นะครับ ผมจะปักตะกร้าไว้ให้ครับ ยี่สิบสองร้อยกว่าบาทเองนะ ไม่ถึงสองร้อยนะครับ ดูดิ ความคุ้มอ่ะ ดูเนี่ย กระดาษเป็นกระดาษทิชชู่ที่ดีมากๆนะครับ ดูครับ โคตรเยอะเลยนะ ใช้ไปเถอะ นี่ก็ใช้โอ้โหหลายวันมากๆแล้ว ใช้เช็ดหน้า ก็หอมแล้วนะ เอาไปใช้เช็ดก้นอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ ผมได้เปอร์เซ็นต์ในการซื้อขายด้วยนะ ฝากกดซื้อด้วยครับ ได้ affiliate นะครับ ซื้อเยอะๆ ใครยังไม่มีนะครับ สนับสนุนในการทำช่องครับผม ไว้เจอกันนะครับ